爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่านค่ะ และขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรวมถึงการติชม จริงๆมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาตั้งนานหลายวันแล้วแหละนะคะสำหรับเรื่องราวของคอมเมนต์ กับคลิปที่แวมทำนะคะ เรื่องราวของซีรีส์เรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร Joy of Life ซีซั่นที่สอง คือหลายๆท่านก็แบบดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยที่มันจะมีซีซั่นที่สองขึ้นมา ดีใจกับข่าวคราวนี้แต่ว่าบางคนก็มีคอมเมนต์ที่เหมือนกับดูถูกแอดมินนะคะว่าไปเอาข่าวมาจากไหนมั่วข่าวมาอยากได้ยอดวิว จริงๆเนี่ยในคลิปแวมก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแวมเอาข่าวมาจาก Official Official แจ้งมาวันที่เท่าไหร่ วันที่ สาม พฤศจิกายน โพสต์โปสเตอร์นี้ คือเป็นโปสเตอร์ของซีซั่นที่สอง แล้วก็แจ้งการที่จะถ่ายทำก็คือในช่วงของปีหน้า แวมก็บอกไปตามนั้น และในส่วนของนักแสดงที่ยังคงอยู่นะคะ ก็บอกไปตามข่าวแล้วก็มีการสงสัยด้วยว่าเนี่ยไปเอาข่าวมาจากไหนเต้าข่าวขึ้นมาหรือเปล่า สื่อไทยก็ทำข่าวนี้นะคะ อย่างสุดสัปดาห์ก็ทำข่าวนี้ นอกจากนั้นสื่อจีน สื่อญี่ปุ่น สื่อไต้หวันทำข่าวกันหมดเลย แล้วก็สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าแหล่งข่าวมาจากไหน แวมเอาข่าวมาจาก Official อย่างคุณแพลน บี นะคะก็บอกว่าเอาให้ชัวร์ถามเขาหน่อย คุณได้ลิงก์ข่าวมาจากที่ใด แล้วก็มีหัวเราะ มามอเมาสาวกเรียกวิวหรือเปล่า ทำไมเราหาไม่เจอ ลิงก์จีนก็ได้ เหมยเว่นถี แล้วก็หัวเราะ คือแวมไม่ทราบว่าคุณคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ คุณได้เข้าไปหาข่าวจริงๆหรือเปล่า คุณติดตามข่าวจากที่ไหน สำหรับตัวแวมเองนะคะ ติดตามข่าวจาก Official ของซีรีส์เรื่องนี้ และแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ส่วนคุณนะคะ คุณไปหาที่ไหน ทำไมคุณหาไม่เจอ และในคลิปแวมก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าแหล่งข่าวมันมาจาก Official และแวมไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่าที่ Official แจ้งเลยนี่ก็ขอตอบเลยนะคะว่าแวมนำข่าวมาจาก Official มามอมเมาสาวกเรียกวิวหรือเปล่า ทุกคนที่ทำคลิปลง YouTube ต้องการยอดวิวทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ต้องการยอดวิวแล้วจะทำคลิปทำไมให้มันเหนื่อยนะคะ นั่งอยู่เฉยๆดีกว่าเมื่อเราทำคลิปเราย่อมอยากจะให้คนมาดู ย่อมอยากจะให้มันมียอดวิวเยอะ ถ้าบอกว่าฉันทำแบบเอาเทลมันฉันไม่ต้องการยอดวิว มันก็ไม่ใช่ เรื่องจริงๆคือเราทำคลิปเราต้องการยอดวิวทั้งนั้น เราอยากจะให้คนมาดู อยากจะให้คนมาจอย อยากจะให้คนที่ชอบอะไรมันเหมือนกันกับเราเนี่ยได้ดู เพราะฉะนั้นแวมต้องการยอดวิว แล้วก็สำหรับคนที่เป็นแฟนของซีรีส์เรื่องนี้แวมว่าอายุน่าที่จะ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อัพ ถึง เจ็ดสิบ ปี ไม่น่าที่จะถูกมอมเมาได้ ไม่น่าที่จะถูกใครแบบมาหลอกได้ง่ายๆ แล้วส่วนใหญ่นะคะที่แบบว่าไม่ใช่แบบเหมือนคุณแพลน บี เนี่ย ก็จะรู้เรื่องอะไรแบบเยอะมากๆ เพราะเป็นคนที่อ่านนิยายเรื่องนี้มาก่อน เป็นแฟนนิยายมาก่อน รู้ดีแทบทุกตัวละคร รู้มากกว่าแวมซะอีก แล้วก็รู้ official รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็คอมเมนต์แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบให้เกียรติซึ่งกันและกัน และส่วนคนที่ไม่รู้จริงๆ ก็มาพูดแบบนี้ เอาให้ชัวร์ถามหน่อย ได้ลิงก์ข่าวจากที่ไหน มามอมเมาเรียกวิวหรือเปล่า ทำไมเราหาไม่เจอ แค่คุณ search ค่ะคำว่าชิงอีเหนียนนะคะ เป็นภาษาจีนคุณก็จะเจอแล้ว แวมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณไป search หาที่ไหนทำไมคุณถึงไม่เจอ ถ้าอยู่ในเวยป๋อคุณเจออย่างแน่นอนที่สุด คือเวยป๋อก็ Facebook จีนนะ ส่วนใหญ่คนที่ติดตามซีรีส์จีนดาราจีนก็จะเล่นเวยป๋อ แล้วมาถึงคำถามอีกท่านหนึ่งค่ะ หายอดวิวเหรอ แหล่งอ้างอิงล่ะ ในคลิปก็บอกอยู่แล้วค่ะ ตามนั้น คำตอบเหมือนกันนะคะ กับท่านที่แล้ว ทำคลิปทุกคนนะคะ คุณอนันต์ อยากจะบอกคุณอนันต์ว่าทุกคนต้องการยอดวิวหมดแหละ ถ้าไม่ต้องการยอดวิวไม่รู้จะทำทำไมนะคะ มันเหนื่อย กว่าจะได้แต่ละคลิป กว่าจะหาข้อมูลได้แต่ละที ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบนานมากๆ บันทึกข่าวอัปเดตในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะคะ เกี่ยวกับซีรีส์จีนเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาค สอง ภาคต่อ แหล่งข่าวตรงนี้มาจาก Record China ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์รายงานข่าวของดารานักร้องจีนทางฝั่งจีนในภาคภาษาญี่ปุ่น มีแหล่งข่าวสำหรับคนที่สงสัยว่าเอาข่าวมาจากไหน นี่คือแหล่งข่าว ซึ่งก็เป็นสื่อใหญ่ที่เชื่อถือได้ทางด้านตามข่าวนะคะ ก็บอกว่าโปสเตอร์ teaser ล่าสุดที่รับการปล่อยตัวเร็วๆนี้ แล้วก็การคัดเลือกนักแสดงก็ได้กลายเป็นหัวข้อที่แบบร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวสำหรับ Joy of Life ภาค สอง ซึ่งกำลังรอข้อมูลรายละเอียดที่แบบจะอัปเดต ในภาคต่อของ Joy of Life ละครอิงประวัติศาสตร์ ละครแนวย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ออนแอร์ในช่วงปี สองพันสิบเก้า และได้รับความนิยมก็ได้หายไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงของวันที่ สาม เดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนเวยป๋อนะคะบัญชีอย่างเป็นทางการของซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้เปิดตัวโปสเตอร์แล้วก็ประกาศว่าจะมีการถ่ายทำเร็วๆนี้ ด้วยเหตุนี้จึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในทันที นี่คือในข่าวนะคะแวมอ่านไปตามข่าว ต่อเนื่องจากผลงานภาคที่แล้วการคัดเลือกนักแสดงที่แบบเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุด ไม่ใช่แค่ zhangruoyun ก็ยังเป็นคุณซ่งอี้ คุณกัวฉีหลิน คุณเฉียนหยู ซึ่งก็เป็นนักแสดงหลัก และในการสัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้ หลี่เซียวหรานผู้ที่รับบทนำหลี่เซียวหรานผู้ที่รับบทนำก็เปิดเผยรูปร่างหน้าตาของตัวเธอเองด้วยเช่นเดียวกัน หลี่เซียวหรานนี่ก็แสดงเป็นแม่ของหลินว่านเอ๋อนั่นเองนะคะ ในซีซั่นที่หนึ่ง อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณเฉินเต้าหมิง ซึ่งก็รับบทเป็นจักรพรรดิในผลงานในซีซั่นที่แล้ว และทีมงานก็เพิ่งจะตอบคำถามผู้ใช้ในเวยป๋อแล้วก็เปิดเผยว่าเขานั้นจะปรากฏตัว นอกจากนี้ก่อนหน้านี้คุณอู๋กังก็ได้พูดถึงความปรารถนาของเขาที่จะปรากฏตัวในรายการทอล์กโชว์แต่ว่าการประกาศอย่างเป็นทางการกำลังรอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงอยู่ ในข่าวมีการกล่าวถึงเซียวจ้านด้วยนะคะบอกว่านอกจากนี้เซียวจ้านเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเติบโตเป็นนักแสดงนำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่เขารับบทบาทเหยียนปิงหวิน นอกจากนี้หลี่ซิน ซึ่งก็แสดงเป็นนางเอกในภาคแรก หลินว่านเอ๋อ จะไม่ปรากฏตัวในภาคต่อภาคที่สองนี่ในข่าวบอกแบบนี้ และคุณถังอี้ซินภรรยาของนักแสดงคุณ zhangruoyun นั้นจะได้รับการแต่งตั้งแทนคือจะมารับบทบาทนี้แทน นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดคุยด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านี่ก็ต้องรอการประกาศต่อไปในอนาคต นี่ก็เป็นเรื่องราวตามข่าวนะคะแวมก็นำมาเล่าตามข่าวนั่นแหละ ถ้าว่าคุณถังอี้ซินนะภรรยาของ zhangruoyun จะมาแสดงเรื่องนี้แทนคุณหลี่ซินจะเป็นจริงหรือไม่จริงยังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ในส่วนตัวแล้วนะคะคุณหลี่ซินและคุณถังอี้ซินเป็นเพื่อนสนิทกัน สนิทกันมากๆทั้งสองท่าน นี่ก็เป็นเรื่องราวตามข่าวค่ะ Record China ข่าวออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีความคืบหน้าของซีรีส์หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคสอง เราก็คิดถึงทุกๆตัวละครเลยนะคะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่มันสนุกสนานมากจริงๆ และแวมทำข่าวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าแวมชอบ แล้วแวมก็ปรารถนาที่อยากจะเห็นเซียวจ้านแสดงเป็นเหยียนปิงหวินเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านนะคะ ในเรื่องนี้ก็ล้วนแล้วแต่แบบเป็นพระเอก เป็นพระเอกที่งานเยอะมากๆแล้วตอนนี้ท่านอานี่งานเยอะแบบสุดๆ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ มีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงแวมก็ต้องขอโทษด้วย แต่ที่แวมอยากจะชี้แจงคือแวมไม่ได้มั่วข่าวขึ้นมา เวลาที่ทำข่าวนะคะแวมก็มีแหล่งข่าวที่อ้างอิงได้ Official แวมก็ติดตาม ไม่ได้แบบไปมั่วๆมาไปฟังคนนู้นคนนี้มา แล้วแวมก็มาบอกต่อว่าไม่ใช่แบบนั้น ตอนนี้ซีรีส์นะคะจะเริ่มต้นถ่ายทำในช่วงของปีหน้า เขาก็ยังไม่แจ้งนะคะว่ามีกี่ อี พี อะไรยังไง มีความคืบหน้ายังไงก็จะนำมาเล่าให้กันฟังอย่างแน่นอนที่สุด ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ และขอพระเจ้าเยียวยารักษาจิตใจ และขอพระองค์ทรงอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.